ยาบ้ากว่า 1,400,000 เม็ดเป็นของกลางที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่ 2 กองกำลังผาเมือง ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมได้ครับ แล้วก็ตรวจยึดได้ หลังจากหน่วยข่าวกรองทางทหารติดตามกลุ่มเป้าหมายขบวนการลักลอบลำเลียงยาเสพติด จากพื้นที่ตำบลแม่สลองในอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย ยาบ้าล็อตนี้อยู่ในรถยนต์ที่ดัดแปลงเป็นตู้ทึบท้ายกระบะแล้วก็กำลังขับไปยังบริเวณตำบลแม่ยาวอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย พอเจ้าหน้าที่เขาไปเจอรถเป้าหมายนะครับบริเวณถนนเลี่ยงเมืองเชียงรายตะวันตก พอรถคันดังกล่าวคนขับเห็นเจ้าหน้าที่ปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าพยายามหลบหนีครับเจ้าหน้าที่จึงได้ติดตามและประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่ช่วยกันสกัดจับท้ายที่สุดจับได้นะครับจากการตรวจค้นก็ พบผู้ต้องหาเนี่ย2คนด้วยกันที่มาในรถคือนายชนินเป็นชาวจังหวัดนครราชสีมาแล้วก็นายนนทวัฒน์เป็นชาวจังหวัดขอนแก่นเจ้าหน้าที่ก็เลยคุมตัวทั้งสองคนพร้อมกับของกลางเพื่อขยายผลต่อไป ต่อมาเนี่ยเจ้าหน้าที่หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่2ยังได้จัดกำลังไปขยายผลจับกุมต่อเนื่องนะครับและสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้เพิ่มอีก1คนอย่างที่เห็นในภาพนี้ครับ